สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับหลินหลิวชวนเล่นนะคะ
ยินดีชวนได้นะคะ
วันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับ
ดับ
ร้านอาหารค่ะ
ฮ่าฮ่า
ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับร้านอาหารเดี๋ยวจะทำให้ดูชนะ ห้องครัวของเรานะคะ ในห้องครัวของเรานี่มากเป็นสีใสทำมาจากแก้ว นะคะ งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะเป็นคอเฟ่
คอฟี่
คอ คอ
คอกระดูดู
ดู ใช่แล้ว
ใช่ แล้วเหรอเนี่ย
เนี่ย
วันนี้ต้องไปเปิดร้านอาหาร
ใช่ ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราไปเตรียมจัดร้านกันก่อนเร็ว ดีแล้วที่เราเตรียมแล้วเสร็จเมื่อวานเป็นวันหยุดของเราเนาะ
ใช่ โอเค ร้านอาหารเราก็พร้อมเปิดให้บริการแล้ว
แล้ว
แล้วก็มีแบบส่งถึงบ้านด้วย โอเค งั้นตอนนี้ก็รอลูกค้าก่อนแล้วกันนะ
ใช่
ณ บ้านตุ๊กตาสัตว์เลี้ยง
เบื่อจัง เราเล่นอยู่ในบ้านแล้วอยากจัดงานปาร์ตี้ไปซื้ออาหารดีกว่า
แต่ว่าช่วงนี้คือโควิดนะ เราต้องสั่งอาหารเอา แล้วก็กินอยู่ที่บ้าน
จริงด้วย งั้นจะ ทำดีกว่า
และอีกหลังหนึ่งเฮ้ย เบื่อจังเลย งั้นต้องสั่งอาหารมากินดาตี้แล้ว
ตอนนี้ เตรียมอาหารเสร็จแล้วครบหมดทุกอย่าง ถุงใส่อาหารพร้อม เครื่องครัวพร้อมผักผลไม้ไปเก็บจากสวนพร้อม
ตี
เฮ้ยมีคนโทรมาสอบแล้วติ๊ดติ๊ดติ๊ดฮัลโหลรับไปไหนคะ ขอสั่ง เคฟรูปพยนต์สปาเกตตี้ข้าวผัดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมให้เลยนะคะ
และอีกหลังหนึ่ง งั้นหนูขอสั่ง งั้นหนูขอสั่ง ขนมปังกล้วย แล้วก็ขนมปังบาวแบร์เซตอาหารเช้า และชาเขียวค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวไปส่งนะคะ
เรามาเตรียมอาหารที่ลูกค้าสั่งกันเถอะโอเคเตรียมกันเลย
หัน จำเถอะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะเตรียมบ้าน หลังของอุดและวันนี้วุหลิวก็จะเตรียมบ้านของ พี่กวินกับเบบี้กวินนะ
โอเคเดี๋ยว
บ้านของพี่กวิน
ไปเตรียมชามด้วย
นี่ก็คือบ้านของ อุดกับวุ เดี๋ยวก็บอกไม่ถึงมีอะไรบ้าง
นี่เขา
นี่สั่งเบเกอรี่นั่นด้วยเป็นสกุชชี่ที่
เขาผัดจะ
ประดิษฐ์เองเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้คือสปาเกตตี้กับข้าวผัดที่ทำเอง
สกุชชี่ประดิษฐ์เองก็เป็นแบบนี้น่ารักมาก ไม่มีใครสั่งซูชิเลยค่ะมีก็คือ โอเค เราต้องใช้2ถุงแล้ว นี่สกุชชี่ประดิษฐ์เองก็เป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยจะรีวิวสกุชชี่ทีหลัง โอเคเตรียมของไปส่งกันเลย
เอาของไปก่อนกัน
ใส่เข้าไปโอเค แล้วก็อันนี้เป็นเพื่อผักผลไม้เราก็จะไปส่งด้วยค่ะ
ไม่หลอมด้วย
ไปส่งกันเลย
เดี๋ยวขึ้นรถสิทำไปส่งของกันเลย
ไปกัน
ถึงบ้านทุกคนแล้ว เอาของเล่นมาให้ดีกว่า พี่ฟอม
ว้าวอาหารมาส่งแล้ว
นี่ค่ะแบบน่ารักว่าเดี๋ยวพี่ก็จะช่วย ได้แล้วเดี๋ยวจัดการทำมีเบคอนด้วย หอมอุดแย่เลย เฮ้ยสตรอเบอรี่ขอแถมไม่ลืมทำเลยลืมได้เย้ เขาแถมให้ เดี๋ยวต่อไปดีกว่า เดี๋ยวขนมปังของโอ๊ต ที่ไม่ทำก็รู้ ผมว่าเป็นของโอ๊ต นี่ก็ของกวิน ของกวิน เขาให้ด้วยมาด้วยนี่นะ เอาใส่สองไม้นี้ ว้า มีบาเบ้ กับขนมปังบานาน่าดูชิเดี๋ยวมาใส่เชื่อมกันเลย
ว้าวของที่สั่งทั้งหมดเยอะจังเล
ว้าว ของที่สั่งทั้งหมดเยอะจังเลย
ย
เดี๋ยวอยู่ที่โทรศัพท์นะอาจีนีดัม baby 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 good baby good เดี๋ยวเก็บของเล่นก่อน โอเค แล้วตอนนี้เตรียมผ่อนยัง งอนงอนงอนอย่าลืมใส่เงินด้วยนะตุ๊กตา
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วไปปาร์ตี้ดีกว่า
วันนี้ได้เงินมา300 บาทแล้ว มีเงิน400 บาทได้มาอีก300 บาท กลับร้านดีกว่า
ปาร์ตี้อาหารที่บ้านสนุกจังเลย
Party, party, let me tell you party, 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 and it's very party, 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 and it's very party, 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 and it's very party.
บ๊ายบาย